นี่คือเซรามูนครับผม
อ๋อเซเลอร์มูนเหรอ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ iPor Channel เหมือนเคยนะครับ มาพบกันในวันสบายๆอย่างนี้นะครับ โอเคครับสำหรับหัวข้อที่เราจะมาพูดกันในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องที่เรียกว่าเกี่ยวข้องกับเพื่อนๆมากในช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้เนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยนอกจากมาทำเอ่อคลิป cover มาทำเพลงกันแล้วเนี่ย บางส่วนก็มาทำพวกเอ่อมาทำ YouTube กันนะครับ หรือว่าทำคอนเทนต์ลงในสื่อออนไลน์นะครับผมหลายๆคนก็อาจจะใช้กล้องมือถือ บางคนก็อาจจะใช้กล้องถ่ายรูปนะครับผมแต่ว่าเมื่อทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยบางคนเนี่ยก็อาจจะสงสัยว่าเอ้ยถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะอัปเกรดเสียงวิดีโอในคลิปของเรา ถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะต้องซื้อไมโครโฟนติดหัวกล้องเพื่อเพิ่มคุณภาพเสียงที่ดีขึ้นนะครับ ผมเลยทำวิดีโอเพื่อมาทดสอบดูว่าเสียงที่ผ่านไมค์ติดกล้อง หรือว่าไมโครโฟนที่ติดอยู่บนหัวกล้องนะครับไมค์เดิมๆกับเสียงที่ผ่านไมค์แยกนะครับ ดูว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับสำหรับไมโครโฟนที่เราจะเอามาทดสอบในครั้งนี้นะครับก็คือไมค์ Boya by-mm หนึ่ง นะครับไมโครโฟน mini shotgun ที่ยูทูบเบอร์หลายๆคนเนี่ยเลือกใช้นะครับผมก็ผมก็ใช้ตัวนี้ในการทำวิดีโอด้วยเหมือนกันนะครับ ดูว่าเสียงที่ผ่านไมค์แยกกับไมค์เดิมๆที่ติดบนกล้องนะครับ มันต่างกันยังไงนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันเลยนะครับ ไปดูกันเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับว่าระหว่างเสียงจากไมค์หัวกล้องเพียวๆกับเสียงที่ผ่านไมโครโฟน แล้วก็เสียงที่ผ่านไมโครโฟน แต่ว่ามีตัว windshield นะครับ เสียงจะแตกต่างกันไหมนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะลองมาทดสอบกันนะครับ เสียงนี้นะครับจะเป็นเสียงที่ผ่านไมค์ Boya by-mm หนึ่ง แต่ว่ามีการใช้ windshield นะครับผม เสียงจะเป็นประมาณนี้นะครับ เสียงจากการผ่านไมค์ Boya by-mm หนึ่ง โดยมี windshield นะครับผม เสียงที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ครับ อันนี้คือการ test เสียงจากไมโครโฟน Boya by-mm หนึ่ง โดยไม่ผ่าน windshield นะครับผม เสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ผ่าน windshield นะครับ เสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
พี่พี่พี่ครับ นี่คือเซรามูนครับ
รอรออ่า นี่คือเสียงที่ไม่ได้ผ่าน windshield นะฮะ อ่า อันนี้เป็นเสียงที่ออกจากบนหัวกล้องนะครับ ไม่ได้ผ่านไมค์เจ้าไมค์อยู่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ลองฟังดูว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไงนะครับ อาจจะมีเสียงอื่นๆปะปนมานะครับ เพราะว่า range การรับเสียงของหัวกล้องเนี่ย มันค่อนข้างจะกว้างนะครับ อ่า เสียงเสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ หลังจากที่ดูแล้วทุกคนอาจจะมีคำตอบในใจเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยครับผม โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับการทดสอบการพูดผ่านไมค์เดิมๆของกล้องกับการพูดผ่านไมโครโฟนแยกนะครับหวังว่าวิดีโอนี้นะครับหวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็สำหรับบางคนที่ยังลังเลอยู่ว่าจะลงทุนซื้อไมโครโฟนติดหัวกล้องดีไหมหรือว่าจะใช้ไมค์เดิมๆของกล้องต่อไปนะครับผมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วว่าเพื่อนๆชอบเสียงแบบไหนนะครับแต่ว่าสำหรับผมก็ถ้าหากว่ามีไมโครโฟนแยกเนี่ยมันจะให้คุณภาพเสียงที่ดีกว่านะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าเสียงไมค์แต่ละแบรนด์นั้นไม่เหมือนกันนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยไปลองฟังเสียงที่เพื่อนๆชอบหรือว่าไปลองไปดูคลิปรีวิวไมโครโฟนแบรนด์ต่างๆดูนะครับเผื่อเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกซื้อไมค์ที่ชอบสำหรับงานเรานะครับผมสำหรับวิดีโอนี้นะครับถ้าหากว่ามีสิ่งไหนที่ผิดพลาดหรือว่าตกหล่นไปประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมติดตามชมคอนเทนต์ใหม่ๆได้ที่ช่อง YouTube iPor แล้วก็ทาง Facebook iPor ห้าห้าห้า นะครับผมก็มีคอนเทนต์ใหม่มาให้เพื่อนๆได้รับชมแล้วก็มาสนุกด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ